อันนี้ครับ อันนี้เนี่ยหมามีต้องใช้เลยเนี่ย ใช้สักแปดแผ่นอะ
หมวกเหรอ
ไม่8 แผ่น8 แผ่นซ้อนกันอะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ครับ อันนี้คือไอ้นี่พวกแบบอุปกรณ์เสื้อในครับผม นี่ อันนี้ตะขอเสื้อในนะเนี่ยเขาขายเป็นอย่างเงี้ยแล้วให้เลือกมีหลายแบบเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวก elastic ครับยางยืดแล้วไปใส่ขอบกางเกง เนี่ยก็จะขายเป็นเมตรเหมือนกันนี่ ตามนี้เลย อันนี้อุปกรณ์เสื้อชั้นใน เนี่ยตะขอโครงเสื้อในอ่ะ เนี่ย แล้วก็อันนี้
อันนี้คุ้นเคย
แล้วก็ไปใส่ตรงไหนของชุดเนาะ
อันนี้ไงที่ปิดข้างหน้า
ที่ปิดหัวนม แล้วเขาไปใส่ตรงไหนอ่ะ ไม่แล้วเย็บยังไง
ไม่บางทีเป็นชุดซีทรูไง แบบชุดซีทรูก็ต้องใช้
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอุปกรณ์ช่างยังไงเนาะ
เออ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ ปาซื้อไป10ได้ปะอย่างเงี้ย เอาไปใส่เองได้ปะ
ติดตรงไหนก่อน